อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
หนึ่งฤดูกาลที่ย่ำแย่ของเชลซีในฤดูกาลนี้แฟนๆหลายคนคงยกให้เป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ย่ำแย่อย่างสุดๆของประวัติศาสตร์สโมสร เนื่องจากอันดับที่ดูท่าว่าจะอยู่ในโซนครึ่งล่างของตารางแล้ว ฟอร์มการเล่นและผลงานของทีมก็ย่ำแย่มาตลอดทั้งซีซั่น การเสริมตัวที่ดูจะไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่ในหลายๆด้านกับงบประมาณที่สูญเสียไป เชลซีเพิ่งพบเจอปัญหาการเปลี่ยนเจ้าของทีมจนหลายๆอย่างในสโมสรเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เชลซีมีผลงานที่ย่ำแย่ได้ขนาดนี้ โครงสร้างสโมสรที่เปลี่ยนไปแนวความคิดของผู้มาใหม่ย่อมมีความแตกต่างจากเดิม ส่งผลให้ทีมต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่ เริ่มฤดูกาลมาเชลซีต้องพบกับฟอร์มการเล่นที่ดูไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล จนบอร์ดบริหารชุดใหม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มจากการปลดทูเคิลและแต่งตั้งพอตเตอร์เข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ไม่ให้มันเลวร้ายลงไปกว่าเดิม แต่ว่าการรีบร้อนปลดทูเคิลในครั้งนั้นมันดีแล้วจริงหรือ ด้วยผลงานที่พอตเตอร์ทำให้กับเชลซีมันไม่ได้ดูดีขึ้นไปจากเดิมจะดูแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป ชัยชนะที่สะกดยากกว่าสอบโอเน็ต ฟอร์มการเล่นที่ดูจะขัดใจแฟนบอลหลายคน ความฮึกเหิมของทีมมันหายไป จากทีมที่โทมัสทูเคิลกล่าวไว้ว่าจะเป็นทีมที่ไม่มีใครอยากแข่งด้วยกลายเป็นทีมที่อ่อนน้อมกับทุกทีมที่มาพบเจอ เมื่อเปลี่ยนโค้ชและยังไม่ดีขึ้น ต่อมาเชลซีได้มีการเสริมผู้เล่นเข้ามาชุดใหญ่ ใช้งบประมาณไปอย่างบ้าคลั่งเพื่อกอบกู้สถานการณ์ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่ต่างไปจากเดิม ใช่ที่ว่าแนวรุกการที่ได้นักเตะใหม่เข้ามามันทำให้ทีมดูมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นมูริก เฟริก เอนโซ และคนอื่นๆ แต่ทว่าปัญหาสุดท้ายก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ เชลซียังสะกดคำว่าชัยชนะยากเหมือนเดิม โดยผู้เล่นชุดใหม่ที่ดูแล้วจะเน้นเรื่องของระยะเวลาในการโชว์ผลงาน หลายคนที่เข้ามายังเป็นแค่ดาวรุ่งที่ยังต้องฟาร์มเพื่อเกิด จนสุดท้ายเชลซีต้องแก้ปัญหาอีกครั้งด้วยการปลดพอตเตอร์และหาโค้ชคนใหม่เข้ามา แต่ถ้าว่าโค้ชใหม่ที่เข้ามานั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยถึงแนวทางของทั้งสองฝ่าย ทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีใครมาคุมทีมทันทีในตอนนี้ ท้ายที่สุดก็เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานสโมสรที่กลับมาคุมทีมชั่วคราวอีกครั้งเพื่อยื้อไปจนจบฤดูกาล แต่ท้ายที่สุดการมาของแลมพาร์ดก็ไม่สามารถทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมออกมาดีขึ้น ทีมยังคงพร้อมที่จะแพ้อยู่ตลอดเวลา โชคดีที่ในช่วงแรกเชลซีมีคะแนนกักตุนเอาไว้จนสามารถการันตีรอดตกชั้นได้ ไม่งั้นมันอาจจะเป็นฤดูกาลที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมสำหรับทัพสิงห์บลู การเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไป การเสริมนักเตะที่เน้นจำนวนแต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ การบริหารของบอร์ดชุดใหม่ที่เข้าขั้นสอบตกแบบสุดๆ แรงจูงใจของนักเตะที่หายไปในช่วงท้าย นี่คือการบ้าน ที่ยิ่งกว่า thesis ของมหาลัยสำหรับเชลซีในตอนนี้ ถ้าอยากกลับมาเป็นสิงโตที่พร้อมขย้ำทุกทีมได้อีกครั้ง ปัญหาทุกอย่างต้องแก้ไขให้ได้ ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกสำหรับบอร์ดชุดใหม่ในการทำความเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ก็ต้องมาดูกันต่อว่าในฤดูกาลหน้าเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบ้างหรือไม่ แลมพาร์ดบอกใบ้แข่งตบเท้าอำลาเชลซีเพียบแน่ แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวของเชลซี เผยคำทิ้งท้ายในการทำหน้าที่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยการบอกใบ้ว่าจะมีนักเตะหลายคนที่อำลาทีมไปเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้ หนึ่งในนั้นคืออัสปิลิกวยต้ากองหลังกัปตันทีม แลมพาร์ดเสร็จสิ้นระยะเวลาการทำงานชั่วคราวรอบ2เป็นที่เรียบร้อย มีผลงานที่น่าผิดหวัง พาทีมจบอันดับ 12 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แย่ที่สุดของเชลซีในรอบ 30 ปี การเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากเรื่องกุนซือ ที่ว่ากันว่ามอริซิโอ โปเชติโนจะเข้ามาแทนที่แลมพาร์ดนั้น ก็ยังเป็นเรื่องของขุมกำลังนักเตะ โดยเฉพาะนักเตะขาออก ซึ่งหลังจบเกมเสมอนิวคาสเซิลหลายคนแสดงท่าทีโบกมืออำลาแฟนๆ เป็นนัยๆว่าจะย้ายออกไปเร็วๆนี้ เช่นอัสปิลิกวยต้า รูเบน ลอฟตันชีก คริสเตียน พูลิซิชหรือเมสันเมาท์ แฟนบอลยอดเยี่ยมมาก เช่นเดียวกับอัสปิลิกวยต้า เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ด้วยความเคารพต่อตัวเขาและสิ่งที่เขาทำกับสโมสร วันนี้มันค่อนข้างเห็นได้อย่างชัด